ครับ มาต่อกันที่ตอนที่สองนะครับ ตอนที่สองนะครับ มีทั้งหมดสามข้อได้แก่ข้อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ ข้อละสี่คะแนนนะครับ ข้อนี้เป็นการเติมนะครับคำตอบ หรือว่าเขียนคำตอบในกระดาษนั่นเองนะครับ จะไม่มีช้อยให้เลือกแล้วนะครับ ข้อที่ยี่สิบเจ็ดถามว่าลุงแตงมีไข่เค็ม หนึ่งร้อยแปดสิบ ฟอง บรรจุใส่กล่องกล่องละหกฟอง แล้วนำไปขายกล่องละสามสิบห้า ลุงแดงขายไข่เค็มหมดจะได้เงินกี่บาท อ่า ข้อนี้คิดสองชั้นนะครับ มาดูกันเลย มีไข่เค็ม หนึ่งร้อยแปดสิบ ฟอง บรรจุใส่กล่องกล่องละหก สังเกตอะไรครับ บรรจุหรือว่าแบ่งใส่กล่อง คำว่าละนี่จะไปงงนะครับ บรรจุหรือแบ่งใส่กล่องกล่องละนี่คือการหารนะครับ จะได้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ฟอง หาร หก ฟอง ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารหก ท่องแม่หก หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด อ่า ได้สามสิบกล่อง พอสามสิบกล่องปุ๊บ นำไปขายกล่องละสามสิบห้าบาท จะได้เงิน ก็นำสามสิบ ไปขายกล่องละสามสิบห้าบาท อย่างนี้ เห็นไหมครับ ก็คูณกันธรรมดาเลย สามคูณศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ ห้าสามสิบห้า ใส่ศูนย์ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามสามเป็นเก้า บวกกันได้ศูนย์ได้ห้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ตอบหนึ่งพันห้าสิบบาท นั่นเอง เสร็จแล้วครับ ต่อไปข้อยี่สิบแปดนะครับ ร้านค้าแห่งหนึ่งติดราคาสินค้าไว้ดังนี้ มีเสื้อและก็หมวกนะครับ เสื้อตัวละสองร้อยแปดสิบ ส่วนหมวกใบละหนึ่งร้อยสามสิบ อาร์มจ่ายเงินให้ร้านค้าดังนี้ แหม ยังจะให้เรารวมเงินอีกนะครับ คำถามตรงนี้ครับ อาร์มซื้อเสื้อหนึ่งตัว หมวกหนึ่งใบ จ่ายเงินตามภาพ อาร์มได้เงินทอนเท่าไหร่ ก็คือต้องรวม รวมสินค้าที่เราจะซื้อก็คือเสื้อกับหมวกนะครับ รวมกันก่อนสองใบ อ่า สอง สองชิ้นนะครับ รวมเสร็จแล้วก็มารวมเงินนะครับ ตัวนี้ก็คือสองร้อยแปดสิบ รวมกับหนึ่งร้อยสามสิบ ก็จะได้เป็น ทดหนึ่ง ทดหนึ่ง สอง สี่ สี่ร้อยสิบบาท แสดงว่าเราซื้อไปสี่ร้อยสิบบาท แต่ว่าเรามีเงินเท่าไหร่มาดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม ธนบัตรฉบับละร้อยก็เป็นสามร้อย ห้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ บวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นสี่ร้อยห้าสิบ จะได้เงินทอน มีเงินสี่ร้อยห้าสิบ ไปซื้อสินค้าสี่ร้อยสิบ จะได้เงินทอน คำว่าเงินทอนต้องเอามาลบนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ลบด้วยสี่ร้อยสิบ ตอบเท่าไหร่ครับ สี่สิบบาท ง่ายมากๆเลย เห็นไหมครับ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ ยี่สิบเก้า นะครับ แม่มีเนื้อไก่ สามโล ห้าขีด นำไปทอด สองกิโล ทำแกงเขียวหวาน หกร้อยกรัม แม่เหลือ คำว่าเหลือคือวิธีอะไรครับ เหลือคือวิธีลบ อ่ะ ตรงนี้ครูอธิบายข้างๆเลย มีเนื้อไก่ สามกิโล ครูขอเป็นกิโลกรัม ตรงนี้มันมีกรัม ครูก็เลยขอใส่กรัมไปด้วยแล้วกัน แม่มีเนื้อไก่ สามกิโลกรัม แต่ตรงนี้มันเป็นขีด ทำยังไงให้เป็นกรัมครับ ต้องรู้ตรงนี้เนื่องจาก หนึ่งขีดเท่ากับ หนึ่งร้อยกรัม เห็นไหมครับ สองขีดเท่ากับ สองร้อยกรัม ฉะนั้น ห้าขีดก็เลยเท่ากับ ห้าร้อยกรัม อ่า นำไปทอดก็ต้องลบจากเดิมมีสามขีด เอ้ย สามกิโลห้าร้อยกรัม นำไปทอด สองกิโล ศูนย์กรัม ก็จะเหลือ หนึ่งกิโลห้าร้อยกรัม จากนั้นนำ หนึ่งกิโลห้าร้อยกรัมเนี่ยไปทำแกงเขียวหวานนะครับ ไปทำแกงเขียวหวานเท่าไหร่ครับ หกร้อยกรัม ไม่มีกิโลนะครับ หกร้อยกรัม ก็ลบกันธรรมดาเลย แต่ให้ระวังตรงนี้ หก ห้าร้อยลบหกร้อยไม่ได้ครับ ห้าร้อยก็เลยไปยืม หนึ่งกิโลมา หนึ่งกิโลกรัมเป็น หนึ่งพัน กรัม ก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กรัม หนึ่งกิโลถูกยืมไป หนึ่งกิโลก็เหลือ ศูนย์กิโล หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ลบด้วย หกพันหกร้อย กรัม ก็จะเหลือ ศูนย์ ศูนย์ สิบห้าลบหกได้เก้า ศูนย์ก็ไม่มีตอบเท่าไหร่ครับ หนึ่งกิโล ศูนย์กิโลกรัม เก้าร้อย กรัม หรือตอบ เก้าร้อย กรัมนั่นเอง เวลาตอบคุณครูขอเน้นนะครับ เวลาเขาถามกรัมก็ต้องตอบกรัม เขาถามบาทก็ต้องตอบบาท ถามบาทก็ต้องตอบบาท เห็นไหมครับ ตอบให้ตรงด้วยนะครับ สำหรับตอนที่สองก็จบเพียงเท่านี้ครับ อ่ะ ไปดูตอนที่สามกันเลยนะครับ